สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Giant Smiles Channel ครับ อย่างที่รู้ๆกันนะครับ เมื่อเดือนก่อนพี่ไปออกบูธที่งาน Ten Art Market มา และสินค้าของบูธพี่ก็จะเป็นสินค้าที่จะบอกว่าไงดี เป็นบูธที่ขายวัตถุที่เชื่อว่ามงคล <laughs> พวกหุ่นพยนต์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ มีพวกควายธนูวัวธนูนกคุ้ม อันนี้สรรพคุณแน่นครับ ว่าเดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟัง และสำหรับรอบนี้นะครับ พี่ก็มีสินค้าตัวใหม่ขึ้นมา ก็คือพวกพวงกุญแจเป็นรูปสัตว์เทพ ก็จะมีพวกช้างเอราวัณ มอม แล้ววันนี้นะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาวาดช้างเอราวัณแบบน่ารักน่ารักกันดีกว่า <laughs> และใครสนใจพวงกุญแจก็ทักมาได้นะครับผม <laughs> แอบขายของซะด้วย มา เริ่มกันเลยครับผม น้องช้างของเรานะครับ เริ่มจากสี่เหลี่ยมก่อนเลย ตามด้วยครึ่งวงรีประมาณนี้นะครับผม อ่ะ ขอขยายหน่อยนึง ใส่เท้าเป็นวงรีเข้าไปสองข้าง อันนี้จะเป็นท่านั่งเขาเนาะ เหมือนนั่งเหยียดขาครับผม ต่อไปใส่ใบหูครับผม เฉียงออกมาเลย ปึ๊บปึ๊บ แต่รู้สึกจะใหญ่ไปหน่อย เดี๋ยวจะบังหัวอีกสองหัวเนาะ อ่ะ เฉียงประมาณนี้ ความจริงช้างเอราวัณนะครับ ตามตำราเขาจะบอกมี สามสิบสาม หัว ซึ่งเอาจริงก็มีการลดรูปแล้วครับ เพราะไม่งั้นถ้าเราวาด สามสิบสาม หัวขึ้นมานี่ อื้อหือ วาดกันมือเปรี้ยเลยทีเดียว บางคนถ้าเอาเป็นรูปปั้นนะครับ ลองนึกภาพดูต้องปั้น สามสิบสาม หัวนี่ก็ โอ้โห คอช้างหักกันพอดี <laughs> อ่ะ มัวซุยอีกแล้ว อ่ะ ใส่งา ใส่งวง แล้วก็ใส่ขาหน้าเข้าไปครับผม แล้วก็ตาบ้องแบวบ้องแบวใส่เข้าไปเลย ปรับแก้มให้โค้งๆมนๆนิดนึง ให้แก้มป่องออกมาหน่อยๆ แล้วก็ใส่สันใบหูนะครับผม ประมาณนี้ อ่า ถ้าเร็วไปลองปรับคลิปให้ช้าลงได้นะครับผม อย่าไปซีเรียส อ่ะ มา ได้ช้างน้อยหนึ่งตัวแล้ว คราวนี้เราจะมาใส่หัวอีกสองหัวกันเข้าไปนะครับผม แต่เดี๋ยวขอเคลียร์เส้นแป๊บหนึ่ง อ่ะ ประมาณนี้เนาะ มา ต่อกันที่หัวอีกสองหัวนะครับ ใส่เหมือนสี่เหลี่ยมนะครับ ซ้อนไว้ด้านหลังเนาะ ปึ๊บปึ๊บ สองข้างเลย ปึ๊บ อ่ะ ประมาณนี้ คราวนี้เราก็ใส่ตาเข้าไป พี่จะใส่ตาให้มันเหมือนมีอารมณ์ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นตาหงุดหงิดหน่อยนึง แล้วก็ใส่งวงแล้วก็งาเข้าไป ปรับหัวให้มนๆสักหน่อยนึง ใส่งวงอีกข้างนึง ใส่หัวมนๆ แล้วก็ใส่ตาแบบแอบงีบหลับอะครับผม แล้วก็ใส่ผ้าที่อยู่บนหน้าผากเขาครับ ถ้าพี่จำไม่ผิดเขาจะเรียกว่าผ้าปก ปกกระพองนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ อืม ที่จะอยู่ตรงหน้าผากเขาเนาะ เป็นเหมือนเครื่องทรงของช้างเขา ใส่ เขาเรียกอะไรอะ ขอบที่เป็นสีทองเข้าไปด้วย อ่า เป็นเส้นคู่เนาะ แล้วก็ใส่พู่ตรงหูเขาเข้าไป ประมาณนี้ อ่า พู่นะครับ วิธีวาดก็วาดกลมๆเนาะ แล้ววาดโค้งลงมา อารมณ์เหมือนดอกบัวครับผม แต่เป็นดอกบัวคว่ำเนาะ อ่ะ แล้วก็ใส่กำไลข้อเท้าเขาเข้าไปนะครับผม น้องๆเห็นอะไรไหมครับ น้องๆเห็นอะไรไหม <laughs> มีแมวมากวนเล็กน้อยนะครับ ต้องขออภัย แล้วก็ใส่เล็บเท้าเนาะ อ่า ประมาณนี้ เราก็จะได้ตัวของช้างเอราวัณของเราแล้ว คราวนี้เรามาตัดเส้นปากกากันเลยดีกว่าครับผม สำหรับน้องๆนะครับ ที่วาดบนกระดาษเนาะ ก็ใช้ปากกาที่เบอร์ใหญ่หน่อย ตัดเส้นไปเลย แล้วสำหรับน้องที่วาดบนแท็บเล็ตหรือ iPad เนี่ย ก็ปรับ layer ที่เราวาดให้ opacity มันจางๆลงหน่อย แล้วก็สร้าง layer ซ้อนขึ้นมาอีก layer หนึ่ง อ่ะ แล้วก็ตัดเส้นปากกากันเลยครับผม ลุย มา เมื่อตัดเส้นเสร็จแล้วเราก็มาลงสีกันเลยครับผม เริ่มจากสีผิวหนังก่อนนะครับ ก็เป็นสีเนื้อเนาะ ไม่ต้องเข้มมากก็ได้ เอาประมาณนี้ อ่า ลงทั้ง ต้องบอกว่าไงดี ลงในส่วนที่เป็นผิวหนังทั้งหมดนะครับ หน้า แขน ขา เท้า หู ใส่กันไปเลย สำหรับน้องๆที่ใช้สี ไม้สีเทียนสีชอล์กระบายบนกระดาษนะครับ ก็ระบายไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไปเป็นข้อจำกัดว่าเราไม่มี iPhone iPad กระดาษทิชชู่พี่ยังวาดมาแล้วเลยนะครับผม แล้วต่อกันที่ภาพปกกระพองนะครับผม ก็ใส่เป็นสีแดงนะครับผม แล้วก็ผู้หูก็ใส่เป็นสีแดงเหมือนกัน ต่อกันที่หูด้านในครับผม ใส่เป็นสีเนื้อที่เข้มขึ้น ทั้งสองข้างเลย แล้วก็ฝ่าเท้าด้วยนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้ เริ่มน่ารักแล้วใช่ปะล่ะ <laughs> อ่ะ ตอนนี้ขอบของผ้านะครับ พี่ใช้เป็นสีเหลืองออกเหลืองทองเนาะ สำหรับน้องๆเนาะ <laughs> สำหรับน้องๆที่วาดบน iPad หรือแท็บเล็ตนะครับ ก็โยนสีให้ถูกเนาะ ไม่งั้นมันจะพลาดเหมือนพี่นี่แหละ โยนให้ลงในส่วนที่เป็นสีขาว อ่ะ คู่หูก็เช่นกันนะครับผม สายของเขาเอาเป็นสีเหลือง อ่า แล้วก็เครื่องทรงเครื่องประดับของเขาด้วย ให้เป็นสีเหลืองทองไปเลย อ่า อีกนิดนึง ประมาณนี้นะครับผม โห น่ารักจะแย่ <laughs> คราวนี้เรามาลงเงากันสักหน่อยนะครับผม อารมณ์เหมือนกลัวคลิปจะจบไว <laughs> ขอดึงเวลาสักหน่อย ความจริงนะครับ เท่านี้ก็เสร็จได้แล้วนะครับผม แต่พี่ขอเพิ่มเงาอีกนิดนึง รูปจะได้มีมิติขึ้นอีกหน่อยนึง เนาะ อ่ะ ส่วนไหนโดนบัง ส่วนไหนโดนแสงน้อยใส่เข้าไปเลยครับผม เป็นสีเนื้อที่เข้มขึ้นกว่าเดิมเนาะ ใต้ผ้า ใต้ผู้ ใต้คาง ค่อยๆเก็บรายละเอียดไปครับผม ใช้เวลากับเขานิดนึง แล้วเขาก็จะสวยขึ้น อ่ะ เห็นไหมเห็นไหม ใต้คางสักหน่อยนึง ใต้คอสักหน่อยนึง อ่า ดูดีขึ้นไหมครับผม อ่ะ แล้วก็ขอเงาสะท้อนตรงผ้าของเขาสักนิดนึงนะครับผม อ่ะ มันจะดูวิบวับวิบวับกันอีกนิดนึง <laughs> มา แล้วสุดท้ายนะครับ พิธีกรรมของเรา เติมแก้มแดงๆ นั่นแหละนั่นแหละเข้าไป อ่ะ ตัวข้างๆด้วยดีไหม อืม รู้สึกพี่กลพี่กล ไม่เอาดีกว่า <laughs> ประมาณนี้นะครับ ช้างเอราวัณของเรา น่ารักปะล่ะ <laughs> ตัวนี้พี่ชอบนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ คอมเมนต์มาทักมาทายมาพูดมาคุยกันได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ